ใครจะซื้อ iPhone สิบเจ็ด แวะมาฟังทางนี้ก่อนได้นะคะ เผื่อจะได้นำไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ตัวนี้จะเป็น iPhone สิบเจ็ด Pro สี Silver นะคะทุกคน รู้สึกว่าสีนี้จะดีที่สุดนะคะ ถ้าเทียบกับอีก สอง สีเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นสี Silver เนี่ย ตัวขอบกล้องมันจะไม่ลอกนะคะทุกคน ถ้าเราซื้อเป็นสีโทนเข้มสีดำสีน้ำเงินอะไรเงี้ย ขอบกล้องชอบลอกนะคะทุกคน แล้วก็ตัวเครื่องจะเป็นรอยยากกว่าด้วย สีมันก็สม่ำเสมอกันด้วยไม่เพี้ยนด้วยนะคะ ด้วยความที่รุ่นนี้อาจจะเป็นรอยง่ายนะคะ ถ้าได้มาหรือว่าซื้อมาแนะนำให้ติดฟิล์มรอบเครื่องจะดีที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันการเป็นรอยหรือว่ากันรอยด้วยนะคะ ถ้าได้มาแล้วอย่าลืมแวะไปดูการตั้งค่าหน้าจอด้วยนะคะทุกคน อันนี้ถ้าเราไม่ได้กดล็อกอะเนาะ มันก็จะแค่หรี่แสงให้เรานะคะ มันไม่ได้ล็อกหน้าจอให้เรา มันจะทำให้แบตค่อนข้างจะไหลนะคะ ช่วงแรกๆก็งงว่า อุ๊ยทำไมเครื่องใหม่แล้วแบตไหลจังเลย พอไปดูการตั้งค่าหน้าจอแล้ว เขาไม่ได้ล็อกนะคะ เขาแค่ลดแสงให้เราเฉยๆ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ รุ่นนี้นี่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ ใครที่ชอบฟังก์ชันการใช้งานเยอะๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงเกินไป เราคิดว่าตัวโปรก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะ